ประชาชนอยู่ไหนอ่ะ ฮะบัตรประชาชนเราอยู่ไหนพี่ไปเอาบัตรประชาชนเข้ามา มันมาตามหมายจับศาลจังหวัดเชียงรายออกหมายจับแล้ว
นะผม
เออพยายามข่มขืนแต่ยังไม่ได้ข่มขืนเนาะ
เล่า ผมผม
เออเพราะว่าเข้าใจ
แค่ผมตดหัวยังแบบกำหัวไปครับ
เข้าใจตรงนั้น เข้าใจนะ
นั่งลงนั่งลงแดนนั่งคุกเข่าถ่ายภาพ
เออ ชื่ออะไร ฮะ คนที่ทองดีเข้าไปหาเขาอ่ะชื่ออะไร
ใช่ หูผมก็ดีผมก็
ไอ้น้องอ่ะ ฮะที่ทองดีเข้าไปหาเขาอ่ะน้องเขาชื่ออะไร
สีตั้มไม่ได้
อ่าแล้วน้องอ่า
ต้องแก้แผลหน้าครับ
อ่าถามก่อนมึงเข้าไปปุ๊บเข้าไปบ้านเขาแล้วทำอะไรเขากอดถามนี่กอดเขาไหม
เรื่องนอกเพ่
ไหน
นอกบ้านพี่ครับ
เอาบอกตรงๆทุกผู้ชายอ่ะต้อง
อ่า
กอดเขาไหมจับอะไรเขา
อ่ะ มันไม่จับสักอย่างอ่ะ
อ่ากอดทำอะไรอีก
เอาไปเอามือเออเอามือ
อ่า
คอคอ
แล้วไงต่อ
เอามือข้องคอแล้วผมเอามือจับหัวเขาเอียมือจับ
อืม
แต่ทำร้านนะครับ
อ่าแล้วน้องเขาสู้ไหมชอบไหม
หัวหน้าผมกวาด
อ่าเอาเป็นตามนี้ก่อนเนาะเป็นหมายจับของศาลจังหวัดเชียงรายที่ยี่สิบสองนะ ทับสองห้าหกหกนะนายทองดีหน่อชายนะข้อหาบุกรุกเคหสถานของผู้อื่นกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุเกินกว่าสิบห้าปีโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้เนาะ